คุณรู้ใช่ไหมว่าที่เราเรียกคุณมาเนี่ยเพราะเรื่องอะไร
บริษัทกำลังมีปัญหา ต้องเอาคนออกครับ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะเนาะ The world has changed, man.
ต้องลดคน แล้วถ้าจะต้องลด เราต้องลดคนที่เงินเดือนสูงๆ
กูนามสกุลอะไรนะ
พิทยาภักดี
เป็นลูก
ของเจ้าของบริษัท
คือมึงกำลังจะบอกว่ามึงจะไล่ลูกเจ้าของบริษัทออก
พี่ไม่ได้ทำงาน
ทำงานไม่ทำงานนี่มันดูตรงไหนอะ
พี่ใส่เสื้อโปโลปกตั้ง
แล้ว
คือมันเหมือนพี่ไม่ทำงานไง เหมือนพี่ไปตีกอล์ฟตลอดเวลา พี่เคยเห็นบิลเกต แจ็คหม่า ใส่เสื้อโปโลปกตั้งไหม คือเขาต้องออกไปหาลูกค้า เขาต้องดูดี พี่อย่าเสลอ
Hey babe, come to my office now.
What?
ยูว่าไอกับมันเนี่ย ใครดูมีเงินมากกว่ากัน
You.
แล้วในอนาคต คุณคิดว่าใครจะเป็นผู้นำ
What? ก็เสื้อมันตั้งปกไม่ได้
ตั้งได้ แข็งด้วย แต่เขาไม่ทำ
อีกอย่างอะสีเสื้อยูอะมันซีดคอปกก็ย้วยด้วย
เสื้อมึงยี่ห้ออะไร
GQ PerfectPolo
ไหนโลโก้
อยู่ข้างหลัง
ทำไมต้องอยู่ข้างหลัง ต้องเล็กๆ แอบแอบมินิมอลเหรอ
แล้วของพี่ตัวอะไร
ตัวละหกพัน แล้ว
ไม่แพงครับ
แล้วในบางครั้งมันก็จะมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ถูก
ถูกต้อง ต้องไม่ฟุ่มเฟือย ซื้อเสื้อตัวละหกพัน พี่ใช้อะไรคิดอะ
ผมไม่ต้องคิด ผมจะใส่อะไรผมก็ใส่ได้ ผมเป็นผู้บริหาร
แต่ไม่ใช่ผู้นำ ไม่เป็นตัวอย่างที่ดี
แต่เขามีเงิน มีซุปเปอร์คาร์ มีบ้านหลังละหลายสิบล้าน ใส่รองเท้าคู่ละห้าหมื่นแล้วก็ใส่เสื้อตัวละหกพันที่จักแร้เปียก
เบบมันไม่เหม็น
แต่มันดูเหม็น
เปียก เพราะผมทำงาน
คุณเกตคะ
Relax งานผมต้องใช้สมอง คิด vision ให้กับบริษัท ใครเป็นคนพูดคนแรก ว่าบริษัทเราจะต้องเป็นอันดับหนึ่งในเอเชีย
อ่าชาติ อ่าชั้นชั้นสิบหกเลย เออชาติ มึงคิดว่าทิศทางของบริษัทเราเนี่ยควรจะเป็นยังไงวะ
อืมผมคิดว่า บริษัทเราควรเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ
ใครก็พูดได้
I don't care นะว่าทุกคนจะใช้วิธีการอะไร อย่างที่ผมบอก I don't care another number the first in Asia
พูดเยอะ
เราจะต้อง disrupt หา innovation เพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ของ business ของเรา
ใช้ศัพท์ยากๆ
เท่าที่ผมมองรายได้รวมของปีที่แล้วเนี่ย ผมมองว่า income ที่เข้ามาเนี่ย มันไม่ค่อยจะ stable เท่าไหร่เลยเนาะ
ดูอย่างเดียวไม่เคยทำ
แล้วมึงทำอะไร ทำงานหนัก แต่ทำไมจักรแลไม่เปียก
ด้วยเทคโนโลยีของ GQ PerfectPolo สามารถสะท้อนน้ำจากด้านนอก และซับน้ำจากด้านใน คุณจะมองไม่เห็นเหงื่อ
ฝาแฝด หลอกกู ที่แท้พวกมึงก็ช่วยกันทำงาน ถ้าพ่อกูตายเมื่อไหร่ แล้วกูได้เป็นเจ้าของบริษัท กูจะไล่พวกมึงออกให้หมด ป๋า
บัม คุณไปทำงานได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยว แล้วคุณจะไปไหน
อยากรู้ไหมว่าทำไมโลโก้มันต้องอยู่ข้างหลัง เพราะเขาต้องเดินนำ แล้วให้คนอื่น มองตามไง